แล้ววันนี้นะคะ เราพาเพื่อนๆมาดูรถตู้ Toyota Commuter ปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบหก จ้า ใกล้จะน่าเที่ยวแล้วใครมองหาสำหรับใช้งาน
โอเค
รับลูกค้าตามสนามบินเอ่ย วิ่งขับอีเวนต์ฟรีแลนซ์ขนของขนพ็อปได้หมด ราคาวันนี้เสนอเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
เราไม่ขาย
และที่สำคัญ ออโต้นะจ๊ะแม่
แจ๋วว่ะ
นี่สามแถวนะจ๊ะ แต่เป็นเบาะ vip คือนั่งไม่อึดอัด นั่งสบาย แอร์ฉ่ำ
มันนั่งได้เยอะอ่ะเอาไปใช้ในครอบครัวรถที่บ้านไปได้สามคันอ่ะจุใจจริงๆ
เออ ใช่เบาะกว้างจริงว่ะ แล้วเบาะดูแบบไม่ได้นั่งแล้วเมื่อยนะจ๊ะอุ้ยสบายนะ
ก็คือเป็น วี ไอ พี ท่อนล่างใช่ป่ะ
ใช่ อุ้ยอันนี้
แล้วถ้าถามคนใช้งานเนี่ยคนเคยนั่งอย่างเงี้ยถ้าไม่มี V ท่อนบนน่ะรู้สึกอะไรป่ะ
ไม่ เนี่ย
ตอนนอนมันสมจริงตอนนอนนี่แหละกูว่านะ
จะบูลลี่หนู
<laughs>